ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนพิบูลมังสาหารค่ะ
ให้รักษาไว้ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรี โรงเรียนนี้พิบูลมังสาหาร ให้เกียรติก้องรุ่งโรจน์โชติกาล ให้สมนามว่าผองเราลูกเทาแดง โรงเรียนพิบูลมังสาหารตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเก้าทับสาม ถนนเทศบาลสอง ตำบลพิบูล อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษอันดับหนึ่งของประเทศ ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย ที่ได้พัฒนาและปฏิบัติตามภารกิจอย่างมีประสิทธิภาพ ครอบคลุมทุกด้านและเป็นที่ยอมรับของชุมชน โรงเรียนพิบูลมังสาหารเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เปิดสอนแบบสหศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย อักษรย่อโรงเรียน พจุด มจุด ปรัชญาโรงเรียน การศึกษาเป็นการพัฒนาชีวิตและสังคม คติพจน์โรงเรียน อัตตานังทมยันติ สุภตา ผู้ประพฤติดีย่อมฝึกตน คำขวัญโรงเรียน ความรู้ดี มีจรรยา พลานามัยสมบูรณ์ เกื้อกูลสังคม สีประจำโรงเรียน เทาแดง สีเทาหมายถึงความเฉลียวฉลาด สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและเข้มแข็ง อัตลักษณ์โรงเรียน งามมารยาทไทย ประวัติโรงเรียน โรงเรียนพิบูลมังสาหารให้บริการด้านความรู้มายาวนานถึง หกสิบสอง ปี ในอดีตนั้น โรงเรียนพิบูลมังสาหาร มีชื่อว่า โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ ก่อตั้งขึ้นโดยคณะกรรมการการศึกษาอำเภอพิบูลมังสาหาร รวมทั้งผู้ปกครองนักเรียน และข้าราชการครู ร่วมกันบริจาคเงินและทรัพย์สิน ในการก่อสร้างโรงเรียน เปิดการเรียนการสอนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหก ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนพิบูลราชรังสรรค์ และเปลี่ยนตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นโรงเรียนพิบูลมังสาหาร และได้ถ่ายโอนจากสำนักการศึกษาพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ไปสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี กระทรวงมหาดไทย
ข้อมูลบุคลากรของโรงเรียนและข้อมูลนักเรียน ปัจจุบันโรงเรียนพิบูลมังสาหารมีจำนวนบุคลากรครูทั้งหมด สองร้อยสิบสี่ คน จำนวนนักเรียน สามพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด คน
โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียน นายพุทธิเมธ พวงจันทึก ผู้อำนวยการโรงเรียนพิบูลมังสาหาร นางสาวกัญญากร ศิลปะอนันต์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียน นายกิติเดช แก้วสุภรัตน์ รองผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการและบริหารงานงบประมาณ นายสอนชัยผลขาว รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางสาววิชุดามาลาสาย รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ
แผนผังโรงเรียน หมายเลขหนึ่ง อาคารหนึ่งทองกวาว หมายเลขสอง อาคารสองพุทธรักษา หมายเลขสาม อาคารสามภูแก้ว หมายเลขสี่ อาคารสี่นวรัตน์ หมายเลขห้า อาคารห้ากันเกลา หมายเลขหก อาคารหกพิกุลแก้ว หมายเลขเจ็ด อาคารเจ็ดเพชรบงกช หมายเลขแปด อาคารแปดโกมุต หมายเลขเก้า อาคารเก้าอุบลมาศ หมายเลขสิบ อาคารสิบ เอ พี หมายเลขสิบเอ็ด อาคารห้องสมุดไอที หมายเลขสิบสอง อาคารอุตสาหกรรม หมายเลขสิบสาม อาคารโรงอาหาร หกสิบ ปี โรงเรียนพิบูลมังสาหาร สองชั้น หมายเลขสิบสี่ หอประชุมราชรังสรรค์ หมายเลขสิบห้า โรงอาหาร หมายเลขสิบหก โดมอเนกประสงค์ หมายเลขสิบเจ็ด อาคารพยาบาล หมายเลขสิบแปด หอประชุมศรีวนาลัย หมายเลขสิบเก้า สนามฟุตบอล หมายเลขยี่สิบ อาคารคหกรรม หมายเลขยี่สิบเอ็ด ศาลเจ้าพ่อไทรเงิน หมายเลขยี่สิบสอง อาคารจอดรถยนต์ หมายเลขยี่สิบสาม โรงผลิตน้ำประปา หมายเลขยี่สิบสี่ โรงกรองน้ำดื่ม หมายเลขยี่สิบห้า ห้องน้ำ หมายเลขยี่สิบหก สระน้ำ หมายเลขยี่สิบเจ็ด โรงจอดรถจักรยานยนต์ หมายเลขยี่สิบแปด ป้อมยาม หมายเลขยี่สิบเก้า หอประชุมหลังใหม่ หมายเลขสามสิบ ศาลาแห่งความฮักแพง หมายเลขสามสิบเอ็ด ศาลาสนามฟุตบอล หมายเลขสามสิบสอง ลานอเนกประสงค์
การบริหารงานในโรงเรียนมีทั้งหมด สี่ ฝ่ายคือ หนึ่ง ฝ่ายบริหารงานวิชาการ สอง ฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียน สาม ฝ่ายอำนวยการและบริหารงบประมาณ สี่ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ข้อมูลพื้นฐานชุมชน ประวัติ เดิมชื่อบ้านกว้างลำชะโด ยกฐานะเป็นเมืองพิบูลมังสาหาร ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก ก่อนจะลดฐานะเป็นอำเภอในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม และเปลี่ยนชื่อเป็นพิบูลมังสาหารในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ภูมิประเทศมีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบจุดสองสาม ตารางกิโลเมตร เป็นที่ราบสลับเนินสูง มีป่าโปร่ง ป่าละเมาะ และที่ลุ่ม เหมาะแก่การทำนาทำไร่ เลี้ยงสัตว์ แหล่งน้ำมีแม่น้ำมูลไหลผ่านทางทิศเหนือ และลำโดมใหญ่ไหลผ่านทางทิศตะวันตก นอกจากนี้ยังมีลำธาร คลองชลประทาน และลำห้วยต่างๆอีกหลายแห่ง
โบราณวัตถุในชุมชน เทวรูปแกะสลักจากแท่งหินขนาดใหญ่ พบที่แก่งสะพือ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นหินทรายสีแดงอมชมพู แกะสลักเป็นรูปเทวรูป ในท่าประทับนั่ง มือขวาทรงจักร และมือซ้ายถือดอกบัว ที่มาและความเชื่อ พบในร่องน้ำลึกกลางแก่งสะพือ ซึ่งเคยเป็นที่รู้จักในนาม แปวเดือนห้า เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ทำให้คนนิยมไปขอพรเรื่องหน้าที่การงาน
บุคคลสำคัญของชุมชน พระบำรุงราษฎร์ จุมณี เจ้าเมืองพิบูลมังสาหารคนแรก ผู้ก่อตั้งเมืองและวางรากฐานความเจริญให้กับอำเภอพิบูลมังสาหารในปัจจุบัน เป็นเจ้าเมืองพิบูลมังสาหารคนแรก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ เป็นผู้ก่อตั้งเมืองที่เดิมชื่อ บ้านกว้างลำชะโด ขึ้นเป็นเมืองพิบูลมังสาหาร ท่านเป็นที่เคารพนับถือ และได้รับการยกย่องให้เป็นบรรพบุรุษ ผู้สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับอำเภอ
วัฒนธรรมประเพณี วัฒนธรรมแข่งเรืออำเภอพิบูลมังสาหาร เป็นประเพณีท้องถิ่นอันยิ่งใหญ่ที่จัดขึ้นในช่วงงานบุญออกพรรษา ซึ่งมีชื่อเสียงคือการแข่งขันเรือยาวประเพณี เจ้าลำน้ำมูล โดยเป็นการแข่งขันเรือที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของผู้คนริมฝั่งลำน้ำมูล ความสามัคคี และความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน การแข่งขันนี้เป็นมรดกวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมานาน และเป็นส่วนหนึ่งของงานบุญที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในทุกปี ผลิตภัณฑ์ในชุมชน กล้วยเบรกแตก หรือกล้วยทอด เป็นของฝากขึ้นชื่อของแก่งสะพือ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี โดยการนำกล้วยน้ำว้าสุกมาทอดให้กรอบ ไม่แต่งสีหรือแต่งรสใดๆ ความหวานของกล้วยเบรกแตก ขึ้นกับความสุกของกล้วยน้ำว้าที่นำมาทอด ผู้ที่มาท่องเที่ยวพักผ่อนที่แก่งสะพือ นิยมซื้อเป็นของฝากหรือนำไปทานเล่น
พิเศษอันดับหนึ่งของประเทศ
วิดีทัศน์โรงเรียนพิบูลมังสาหาร
ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย
และบริบทชุมชน จัดทำโดย
ที่
นายทิวัฒน์ชมพูประเภท สาขาวิชาชีววิทยา นางสาวนิภาบุญกอ สาขาวิชาเคมี นางสาววาสนาแสนโสม สาขาวิชาภาษาไทย นางสาวปรางตะวันอินทนา สาขาวิชาพละศึกษา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังคลิปวิดีโอ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ